ค่ะวันนี้เราจะมาทำผัดกะเพราหมูชิ้นใส่พริกหยวกด้วยค่ะ เป็นเมนูดัดแปลงนะคะ ปกติแล้วผัดกะเพราแบบโบราณจะใส่เฉพาะกะเพราอย่างเดียวค่ะ กะเพราเราเป็นกะเพราสวนค่ะ ความเผ็ดเราก็ใช้เป็นพริกชี้ฟ้าแดงเขียว แล้วก็กลิ่นน้ำหอมของกระเทียมค่ะ อันนี้เป็นเครื่องปรุงทั้งหมดที่ต้องใช้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านยุคไอทีจะเขียนให้ทั้งภายในคลิปแล้วก็อยู่ภายใต้โพสต์ค่ะ อันนี้คือใช้เป็นสูตรที่ทำง่ายๆ ทำขายตอนที่เป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ที่บ้านนอก ขายดีสูตรนี้ทำเหมือนทำง่ายนะคะ ผัดกะเพราแต่ถ้าเราจะทำขายเราต้องรู้สูตรค่ะ เพราะว่าในการผัดแต่ละรอบแต่ละครั้งที่เราทำให้ลูกค้า เราต้องได้ปริมาณที่เป๊ะเลยนะคะ เพื่อที่จะเป็นจุดเสน่ห์ของการทำอาหารขายค่ะ เราทำต้องทำให้มันเหมือนกันทุกวัน เว้นแต่ลูกค้าบางท่านอาจจะชอบหวานไปนิด เราก็ต้องถามแล้วก็เติมปรุงไปให้ค่ะ แต่ถ้าเป็นสูตรพื้นฐานก็คือสูตรนี้เลยค่ะ
I'm really fine. I can control.
พอพริกกับกระเทียมเริ่มมีกลิ่นหอม เราก็ค่อยนำหมูชิ้นที่เราหั่นล้างสะอาดใส่ลงไปค่ะ ขณะที่ใส่หมู หรือว่าใส่เนื้อสัตว์ที่เราใช้ผัดเนี่ย เพื่อนๆอย่าลืมเร่งไฟเลยนะคะ เร่งไฟขึ้นสูงเลย การผัดกะเพราต้องให้ความร้อนสูงค่ะ เติมรสปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายขาว หนึ่งและครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ผงนัว ในกรณีของคนที่ทานได้นะคะ แต่ถ้าทำขายเนี่ยใส่ผงนัวลูกค้าจะชอบค่ะ แล้วก็เติมรสอร่อยด้วยซอสหอยนางรมอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วดำเหยาะไปสัก สองสาม เหยาะพอให้ได้กลิ่นหอมนะคะ แล้วก็สีสันที่น่ารับประทานด้วยค่ะ ซีอิ๊วขาวอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ สูตรนี้คือเป็นสูตรที่ทำขายได้เลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าต้องการให้การผัดกะเพราให้ลูกค้าที่จะได้ไม่ตำหนิเราได้ก็คือต้องทำให้เหมือนเดิมทุกวันค่ะ ปริมาณของเนื้อสัตว์ปริมาณของเครื่องปรุงต้องทำให้เป๊ะทุกวันค่ะ การผัดมันก็จะน้ำงวดลงเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆก็นำน้ำเปล่าลงใส่ลงไปทีละนิดทีละนิดค่ะ พอหมูเราสุกดีค่อยนำพริกหยวกใส่ลงไปค่ะ พริกหยวกที่ใช้ในสูตรนี้ก็ประมาณ สามถึงห้า เม็ดนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดของเม็ดพริกค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยในการปรุงรส ก็ไข่ใส่แค่ส่วนที่เป็นนางเอกของเมนูนี้นั่นก็คือใบกระเพราค่ะ ใบกระเพราที่ใช้เป็นกระเพราสวนนี่หอมมากนะคะ ใบไม่สวยมากแต่ว่ากลิ่นหอมนี่ได้เลย แล้วก็ความเผ็ดร้อนของใบกระเพรานี่จะเป็นเสน่ห์ของการผัดกะเพราเลยค่ะ น้ำจะงวดลงเรื่อยๆ เพราะว่าเราเปิดไฟร้อนสูงแล้วก็เติมน้ำลงไปนิดๆนะคะ อย่าไปใส่เยอะ ถ้าใส่เยอะรสเพี้ยนเลยค่ะ ใส่พอให้ผัดแล้วก็เป็นน้ำขลุกขลิกค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนง่ายๆในการทำผัดกะเพรานะคะ ไฟร้อนๆผัดแค่ให้ผักสลดก็คือใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมปรุง แต่ถ้าเป็นยุคทุกวันนี้นอกจากที่จะผัดแบบนี้ความเผ็ดร้อนไม่พอกลิ่นหอมที่เขาจะนิยมนิยมเติมเพิ่มลงไปนั่นก็คือ ความหอมของพริกไทยค่ะ เราก็โรยลงไปนิดหน่อย จริงๆแล้วการใส่พริกไทยนี้ก็คือเป็นการผัดขี้เมานะคะ แต่ว่าเหมือนเขาจะเอามามิกมารวมกันให้มันให้น่าทานให้มันมีกลิ่นหอม เราก็ทำตามนี้ค่ะ นี่เป็นสูตรผัดขายนะคะ ผัดกะเพราหมูชิ้นใส่พริกหยวก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องแม่บ้านยุคทีด้วยนะคะ ความอร่อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
나지 않게 기억나지 않.